Toyota CHR หนึ่งจุดแปด Hybrid High เข้ามาใหม่หนึ่งคัน คันนี้ได้เป็นสีแดงหลังคาดำพิเศษมากๆฮะได้สเกิร์ตมารอบคันแล้ว ที่สำคัญฟรีดาวน์ผ่อนเพียง เก้าพันสามร้อย บาทเท่านั้น ใครสนใจนะฮะ คลิปนี้ห้ามพลาดเลย ตัวนี้ได้เป็นปี สองพันสิบแปด นะฮะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะ คลิปนี้นะครับ ผมพาพี่ดูทุกจุดเลย ไม่ว่าจะเป็นจุดเชื่อมต่อนะครับ จุดร่องรอยมีตรงไหนบ้างนะฮะ รวมถึงห้องโครงห้องเครื่องนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เหลี่ยมสันคมตัวรถมีบุบตรงไหนผมชี้ให้ดูทุกจุดเลยนะครับ กระจกแท้ด้วยเห็นไหมกระจกโตโยต้าแท้นะ มาดูภายในกันบ้างนะฮะ ภายในเนี่ยพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction cruise control หน้าจอมีมาให้เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายนะครับในพวงมาลัยได้แอร์ดิจิตอลออโต้แยกอุณหภูมิซ้ายขวาเกียร์ออโต้รีโมทต่างๆให้เลือกใช้ในคลิปนี้ผมจะบอกวิธีการใช้งานด้วยนะครับด้านท้ายนะฮะใครหลายคนบอกว่ามันแคบเนาะแต่คลิปนี้ผมพานั่งให้ดูแล้วนะครับผมลองนั่งให้ดูเลยนะฮะว่าแคบจริงไหมคันนี้นะฮะในราคาสี่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพันสามร้อย บาท ใครสนใจคันนี้คลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ
Okay, let's go.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SUV มือสองเกรด A by ปานเพชรยนต์ วันนี้นำตัวรถเข้าใหม่นะฮะมานำเสนออีกหนึ่งคันเป็นตัว Toyota CHR หนึ่งจุดแปด ตัว High ตัวท็อปสุดนะฮะได้ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กับอีก เจ็ดพัน โลในราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง เก้าพัน กับอีก สามร้อย บาทเท่านั้น พี่ๆคนไหนสนใจนะฮะเอามาให้ดูแล้วนะครับในคลิปนี้ผมจะพาพี่ดูทุกจุดเลย ไม่ว่าจะเป็นจุดเชื่อมต่อ จุดหัวน็อตในห้องเครื่อง จุดภายนอกภายในนะฮะที่สำคัญคันนี้ได้สเกิร์ตมารอบคันนะครับแต่งเต็มมาจาก โรงงานเลย ใครสนใจคลิปนี้ห้ามพลาดนะฮะสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับผมปานเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปี ผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี จาก Toyota โอโมเตนาชิทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยม โทรมาหาผมที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์ พี เอ อาร์ เอ็น พี ไอ หนึ่งเก้าเก้าสอง ได้เลยนะครับ คันนี้นะฮะพิเศษเลยได้เป็นสีแดงหลังคาสีดำตัวท็อปสุดนะฮะณตอนนั้นนะครับ ตัวนี้มีทั้งหมดที่เป็นสีพิเศษมีอยู่ประมาณ สาม สีนะจะมีสีแดงหลังคาดำสีเขียวมิ้นท์หลังคาดำแล้วก็สีฟ้าหลังคาดำเท่านั้นนะครับคันนี้เป็นสีแดงหลังคาดำค่อนข้างที่จะขายดีนะตอนนั้นตอนนั้นผมยังทำอยู่ป้ายแดงอยู่นะครับผมได้ขายรุ่นนี้ด้วยนะครับรถสวยจริงได้สเกิร์ตมารอบคันแบบนี้ในคลิปนี้นะฮะผมจะพาพี่ดูทุกจุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดเชื่อมต่อต่างๆรอยบุบรอยลักยิ้มมีไหม นะฮะผมพามารับชมแล้ว นี่คือคลิปดิบสภาพแรกเข้ายังไม่ได้ล้างยังไม่สปาใดๆเลย เอามาถ่ายให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ นี่คือสภาพแรกเข้าที่อ่าเรียวๆนะฮะเนื่องจากว่านะส่วนใหญ่แล้วนะฮะลูกค้าผมอะนะครับเขาจะมาดูจะมาเห็นรถที่ชงเสร็จแล้วนะครับ ผมก็เลยตั้งใจฮะว่าจะถ่าย คลิปรถนะฮะเป็นรถแบบสภาพที่เข้าใหม่ เพื่อให้ลูกค้าได้ดูระหว่างที่ชงเสร็จแล้วกับที่ยังไม่ได้ชงคันแบบไหนสวยกว่ากันหรือนะครับว่าตอนเข้ามามันมีรอยชนหนัก และมีรอยทำสีตรงไหนบ้าง ผมจะเอามาเปรียบเทียบให้ลูกค้าดู ซึ่งมันจะทำให้ลูกค้านะครับตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ รวมถึงนะฮะบางท่านนะฮะดูคลิปจบนะ เพราะว่าผมถ่ายคลิปเรียวแบบเข้าใหม่แบบนี้ ดูจบลูกค้าต่างจังหวัดโอนจองทันทีเลยนะครับเพราะเห็นตัวรถแล้วชอบนะฮะถ้ามาดูตัวรถแล้วนะฮะไม่ชอบผมคืนจองให้ ผมแจ้งลูกค้าอย่างนี้ทุกเคส และทุกเคสมาเจอตัวรถชอบทุกเคสเลยนะครับบางบางท่านก็อาจจะเปลี่ยนคันบ้างนะฮะอาจจะมาเจอสีและอยากถูกโฉลกกับอีกสีหนึ่งก็มีนะครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด เป็นเครื่องยนต์เดียวกันกับตัวอ่า อ่าเขาเรียกว่า Toyota Altis นะฮะเป็น หนึ่งจุดแปด Hybrid เครื่องยนต์เดียวกัน แต่ว่าคนละบอดี้นะครับรถค่อนข้างสวยนะตัวนี้โครงสร้าง ที เอ็น จี เอ เป็นโฉมแรกที่นำโครงสร้าง ที เอ็น จี เอ เข้ามาช่วงล่าง Double Wishbone นะฮะหรือที่เรียกว่าปีกนกอิสระนั่นเองนะฮะคันนี้ให้มาแล้ว มาดูเหลี่ยมสันคมฝากระโปรงนะฮะไม่มีมีบุบนิดนึงครับพี่นะฮะนี่นิดเดียวนะครับน่าจะโดนอะไรเนินหินโดนอะไรนิดหน่อยนิดเดียวนะครับนี่สวยๆเลยนะครับ ฝาโปรงหน้านะฮะไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม ไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอน้ำนะครับโลโก้ arm มีมาแบบนี้เลยนะครับ สวยๆนะฮะเป็นแบบ arm ของตัวไฮบริดนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้มาถึง สอง จุดนะครับรวมถึงไฟตัดหมอกคู่หน้าไม่แตกไม่ร้าว มีมาให้นะฮะแล้วก็สเกิร์ตด้านหน้าสวยๆแบบนี้นะครับให้มาแบบรอบคันแล้วที่สำคัญป้ายทะเบียนนะครับ ห้าหกเก้าเก้า ทะเบียนสวยด้วยนะครับจุดเชื่อมต่อแก้มข้างแนบชิดกับตัวรถแบบนี้ไม่มีอ้าออกนะครับแล้วก็เหลี่ยมซุ้มซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถโป่งซุ้มล้อนะครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มล้อแม็กคันนี้นะฮะได้เป็นสีดำล้วนเลยนะครับเป็นขอบ สิบแปด นิ้วนะฮะค่อนข้างสวย ขออภัยนะครับขอบ สิบเจ็ด นิ้วค่อนข้างสวยนะยางเป็นยางกู๊ดเยียร์นะแต่ว่านะครับเดี๋ยวตัวยางเนี่ยถ้าเกิดว่าอ่ามันมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่ามันเก่าไปอ่ะเดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยนให้ ถัดมาจากด้านล่างเลยนะครับมีสเกิร์ตให้แล้วก็มีซุ้มกันรอยตรงนี้นะครับที่เป็นสีดำให้มาด้วยนะครับด้านบนหลังคานะครับได้เป็นสีดำล้วนนะฮะเป็น two-tone จดทะเบียน two-tone ให้ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับฝั่งนี้นะฮะมีรอยนิดนึงนี่ที่ต้องทำสีอันไหนที่เขาเขียนชอล์กวงกลมไว้ครับอาจจะต้องทำสีหน่อยหนึ่งหน่อยเดียวพี่คันนี้ไม่ได้โดนอะไรมาเลยนะครับโดนนิดหน่อยนะครับเหมือนรถมือสองทั่วไปนะครับแต่ว่าเราไม่ได้ขายตามสภาพนะเราเอาเข้ามานะครับเราก็ยังเอามาชงเอามาอะไรอยู่นะเพื่อที่จะส่งมอบให้ลูกค้าแบบพอใจสุดๆเลยนะครับภายในนะฮะค่อนข้างที่จะหรูหราแบบนี้ นะครับ เบาะสีดำนะฮะเต่งๆตึงๆนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังนะฮะคันนี้นี่ cruise control แบบก้านด้านข้างมีมาให้นะครับแล้วก็หน้าจอ touch screen สามารถเชื่อมต่ออ่าแอปอ่าบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยแอร์ดิจิตอลออโต้แยกอุณหภูมิมาให้ซ้ายขวาแบบนี้เกียร์ออโต้นะครับเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold อี วี Mode คันนี้มีมาให้แบบครบเซตเลยนะฮะใครมองหาอยู่นะฮะกระจังหน้าคมๆแบบนี้เลยนะนี่เห็นไหมฮะแสงสว่างนิดนึงนะครับผมปรับสีขึ้นนะครับ สวยๆอีกหนึ่งคันอยากมานำเสนอพี่ๆให้ได้รับชมกันนะฮะนี่นะ นะครับสวยมากนะครับใครมองหาอยู่นะครับจัดได้จัดเลยนะครับจัดได้จัดในราคาที่ไม่แพงนะ ห้าแสนกว่าบาทนะฮะ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับฟรีดาวน์นะฮะผ่อนเพียง เก้าพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะครับ เก้าพันสามร้อย บาทแต่ว่าอ่านะฮะใครอยากรวมประกันใครอยากรวมค่าดำเนินการเข้าไปนะฮะก็อาจจะเพิ่มมาอีกประมาณ ร้อย สองร้อย นะพี่นะนี่สวยๆอีกหนึ่งคันนะครับจุดเชื่อมต่อในด้านหลังนี่เดี๋ยวดูสเกิร์ตด้านข้างสวยๆแบบนี้นะครับสเกิร์ตด้านหลังนะฮะมีเซ็นเซอร์ให้มาถึงสองจุดด้วยนะครับมีท่อหลอกเป็นท่อคู่นะฮะสองเป็นสี่เขาเรียกอะไรสองคู่นะครับสวยๆนะฮะแล้วก็ครีบฉลาม shark fin สปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่สามนะฮะมีมาให้แบบครบเซตไฟท้ายเป็นแบบคล้ายๆรูปทรงบูมแมลงนะฮะเป็นตัว Full แอล อี ดี ไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอ้น้ำนะฮะโลโก้ ซี เอช อาร์ โลโก้ Hybrid นะครับมาเต็มเลยแล้วก็ไฟทับทิมด้านล่างให้มาถึงสามจุดนะครับจุดเชื่อมต่อด้านหลังแนบชิดกับตัวรถแบบนี้ไม่มีอ้าออกโป่งซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถนะฮะสวยชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มล้อแม็กไม่มีรอยเลยเห็นไหมครับแล้วก็สเกิร์ตด้านข้างตรงนี้ฝั่งนี้ไม่มีรอยเลยนะครับฝั่งนี้ไม่มีรอยยกเว้นตรงนี้นิดนึงนะฮะนี่ขาวๆเห็นไหมนิดนึงนะครับเราทำสีแต่ตรงนี้ทำสีง่ายนะครับไม่ต้องห่วงนะครับจุดเชื่อมต่อฝั่งนี้แนบชิดกับตัวรถไม่มีอ้าออกนี่คือรถสภาพแรกเข้านะครับแล้วก็มีในรอยสเกิร์ตเนี่ยเดี๋ยวมีทำสีหน่อยนึงนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะเดี๋ยวเราจัดการให้ในเรื่องของการชงการดูแลรถเราดูแลดีนะครับตัวนี้เป็นตัว Toyota CHR หนึ่งจุดแปด ตัว High ท็อปสุดตารางนะฮะป้ายแดงขายอยู่ประมาณล้านกว่านะครับเพชรยนต์ขาย ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับถูกมากๆถูกมากๆสนใจฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ เก้าพันสามร้อย เท่านั้นเองนะครับเข้ามาดูตัวรถได้แต่ถ้าใครดูคลิปจบถ้าชอบสามารถตัดสินใจได้ตัดสินใจได้เลยนะครับคันนี้สวยจริงๆนะฮะมาดูภายในนิดนึงนะครับเปิดมาด้านข้างครับแผงในเรื่องของที่พักแขนนะฮะไม่มีช้ำปุ่มปรับรถกระจกมีมาให้จอยสติ๊กคันโยกปรับองศากระจกนะฮะมีมาให้แบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้ใครมองหาอยู่นะครับนี่ ในเรื่องของ push start มีมาให้พวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction cruise control แบบก้านนะฮะมีมาให้แบบนี้นะครับที่สำคัญนะฮะคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบแปด กิโลขออนุญาตขึ้นรถแล้วก็เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะครับ อ่ะ คันนี้เป็นแบบ push start เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะฮะเวลาไฮบริดทำงานนะครับ Ready มันจะขึ้นด้านข้างนะฮะเพราะว่าตัวถ้าเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดเวลามันมันทำงานนะครับมันจะไม่มีเสียงเครื่องยนต์สตาร์ทขึ้นเนาะอันเนี้ยมันจะเป็นในเรื่องของความปลอดภัยเผื่อเราไม่รู้ว่าเอ๊ะรถติดหรือยังหรือไม่ติดนะอะไรอย่างนี้นะ นี่สวยๆพวงมาลัยนะฮะหุ้มหนังไม่มีช้ำนะคอนโซลด้านหน้าเป็นแบบ bucket seat soft touch นุ่มๆนะครับเอกสารวางยังวางอยู่หน้ารถอยู่เลยนะครับ หน้าจอนะฮะสามารถ touch screen ได้เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้ครับมีโหมดต่างๆให้เลือกใช้ไม่ว่าจะเป็นการเปิดจอขึ้นแบบนี้แล้วใส่แผ่นซีดีเข้าไปข้างในนะครับได้หมดเลยหรือว่าจะเป็นปิดขึ้นแบบนี้นะฮะนี่ ง่ายๆนะครับผมมี ฟังก์ชันต่างๆให้เลือกใช้ iPod นะฮะหรือเป็น Miracast นะครับ Mirror Link นะฮะมีหมดเลยนะครับคันนี้ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกต่อการใช้งานนะฮะถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนอยากอยากเอาหน้าจอขึ้นนะฮะ เนี่ยฮะกดลงอย่างนี้นะครับนี่บลูทูธใส่แผ่นซีดีนะครับเอียงขึ้นนิดหน่อยยังได้เลยนะเอียงขึ้นเนี่ยแบบเนี้ยนะฮะหรือจะเอียงลงนะครับนี่ นี่นะฮะได้หมด เวลาเราขับรถกลางคืนมันสว่างเนาะปิดจอไปเลย นะฮะนี่สวยๆนาฬิกาอยู่ฝั่งนี้มีมาให้ใหญ่ๆเลยนะครับอ่าแล้วก็มีแอร์ตอนกลางแบบนี้รวมถึงนะครับตัวนี้นะฮะได้เป็นแอร์ดิจิตอลออโต้แยกอุณหภูมิมาให้ซ้ายขวาสังเกตดูอุณหภูมินะครับนี่คือแยกการใช้งานแยกกันอยู่นะครับหรือจะกดออโต้ก็ได้นะให้มันเป็นไปในทิศทางเดียวกันได้เลยนะครับฝั่งนี้สวยๆครับมีช่องเก็บของด้านล่างนะฮะใหญ่ๆนะฮะเก็บสำเนาเก็บคู่มืออยู่รถเลยอยู่ครบเลยนะครับเกียร์ออโต้นะฮะมีในเรื่องของเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะฮะรวมถึง อี วี Mode นะครับระบบกันลื่นไถลมีมาครบเซต กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติคันนี้มีมาให้แล้วนะครับผมเป็นเป็นออโต้เลยนะฮะม่านบังแดดนะฮะมีกระจกให้ถึงสองฝั่งแล้วก็มีไฟให้ทั้งคู่เลยนะครับมีไฟให้ทั้งคู่เลยนะฮะนี่สองฝั่งแบบนี้นะครับฝ้าเพดานก็สะอาดสะอ้านไฟด้านบนก็ติดปกตินะครับเดี๋ยวผมไปนั่งด้านหลังให้ดูผมสูงร้อยเจ็ดสิบแปดรวมรองเท้าก็ร้อยแปดสิบพอดีนะร้อยแปดสิบพอดีแต่ว่าหลายคนบอกว่าไอ้โฉมเนี่ย อ่า ซี เอช อาร์ เนี่ยมันแคบนะครับหลายคนบอกแคบเลยนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ลองนั่งไงถ้าลองนั่งแล้วนะครับถ้าลองนั่งแล้วมันจะเป็นอย่างนี้พี่ขออภัยนะฮะนี่ หัวเข่าเหลือ นะครับแล้วก็วิสัยทัศน์ที่มองไปด้านหน้านะฮะสวยชัดเจน นะครับชัดเจนเลย นะฮะนี่ พวงมาลัยนะฮะไม่ว่าจะเป็นหน้าจอนะครับอันนี้หน้าจอผมพักไว้อยู่นะรวมถึงด้านล่างแบบนี้นะครับนี่ เกียร์นะครับฝ้าเพดานนะฮะสะอาดสะอ้านนะฮะนี่ไม่มีรอยยันอักขระเสา A นะครับเป็นสีออกสีดำนิดนึงเสา A จะเป็นทำให้มันเป็นทรงรูปทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับดูแล้วสปอร์ตทรงสปอร์ตแน่นอนนะครับหัวเข่าไม่ชนแต่หลายคนนะฮะที่บอกว่าอ่ามันแคบมันแคบเพราะอะไรครับพี่พี่ดูนะฮะปกติแล้วประตูตรงเนี้ยนะฮะเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูนี่ฮะมันขอบประตูมันมาถึงนี่ใช่ไหมปกติรถทั่วไปอะครับกระจกมันจะมาถึงนี่เลยนี่มาอย่างนี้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 ใช่ไหมฮะแต่คันนี้เขาทำให้กระจกเล็กขึ้นทำให้เป็นคนที่นั่งอยู่ด้านหลังเป็นส่วนตัวมากขึ้นมันเลยมองดูแล้วมันแคบแต่จริงๆแล้วตัวรถมันแคบแค่สายตาแต่ลองนั่งจริงครับไม่ได้แคบเลยนี่เห็นไหม เนี่ยผมเปิดไฟให้ดูดีกว่า เนี่ย นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่ะ นี่นะฮะนี่หัวเข่าผมเนี่ย ยังเหลือเยอะเลยนะฮะนี่สวยๆแบบนี้ใครมองหาอยู่เข้ามาดูตัวรถได้นะครับผมปานเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปีผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี จาก Toyota โอโมเตนาชิทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมโทรมาหาผมที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์ พี เอ อาร์ เอ็น พี ไอ หนึ่งเก้าเก้าสอง ได้เลยครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์อ๋อเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องยนต์กันมาดูว่าหัวน็อตต่างๆมันมีร่องรอยของการถูกขันไขขยับไหมนะครับ เดี๋ยวไปกันเลย เอาละครับเปิดเข้ามาในห้องเครื่องยนต์นะฮะเครื่องยนต์ค่อนข้างที่จะสะอาดสะอ้านมากๆนะครับรวมถึงนะฮะไม่มีรอยน้ำมันเครื่องรั่วไหลหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับรอยซีลต่างๆไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับแล้วก็ในเรื่องของเคมีภัณฑ์นะฮะอยู่ในระดับปกติเลยนะครับรวมถึงนะฮะถ้าเกิดซื้อรถกับผมนะฮะเดี๋ยวผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้เลยนะแบตเตอรี่เช่นกันนะครับถ้ารถน้อยลงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมจัดการให้เครื่องยนต์สะอาดมากๆนี่คือรถสภาพแรกเข้านะครับพี่มาดูครับตัวจุดเชื่อมต่อระหว่างฝากระโปรงหน้ากับโครงสร้างตัวรถนะฮะไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับแบบนี้เลยทั้งด้านบนและด้านล่างด้านล่างนะครับแล้วก็ที่สำคัญคันนี้นะครับละยาวลงมาเลยจะเป็นไฟหน้านะฮะไฟหน้าจากนี่นะครับมาถึงนี่เนี่ยค่อนข้างใหญ่นะค่อนข้างใหญ่นะครับผมตัวนี้นะครับไฟแท้ไฟเดิมนะฮะเป็นของไทยโคอิโตะนะครับเป็นซัพพลายเออร์ให้กับ Toyota CHR นะครับผมคันนี้นะฮะซัพพลายเออร์เป็นไฟไฟเนี่ยเป็นของไฟโคยของไทยโคอิโตะนะครับไฟไฟหน้านะคานบนหม้อน้ำนะฮะอยู่อ่าอยู่ถัดไปจากตัวนี้เนาะจะไม่มีโดนชนหนักไม่มีบิดเบี้ยวมาแน่นอนดูจากสภาพด้านบนแล้วนะครับรวมถึงนะฮะไฟแท้ไฟเดิมนะฮะไทยโคอิโตะนะครับผมสวยๆนะครับหัวน็อตต่างๆนะฮะไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับทั้งด้านบนและด้านล่างแบบนี้เหลี่ยมฝากระโปรงหน้าฮะค่อนข้างสวยชัดเจนเลยไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มไม่มีการบิดงออย่างใดเลยนะครับซีลซิลิโคนต่างๆอยู่ครบนะฮะรูระบายความร้อนนะฮะอยู่ครบเลยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญพี่เห็นตัวกันความร้อนนี่ไหมนะครับสะอาดสะอ้านมากนะครับสะอาดเลยนะครับตัวกันความร้อนนะฮะนะฮะแล้วก็มีในเรื่องของนะครับป้ายแจ้งเตือนต่างๆนะฮะอยู่ครบแบบนี้ นะครับคันนี้ใครได้ไปบอกเลยครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ในราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์นะฮะผ่อนเพียง เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะฮะสวยๆแบบนี้เห็นไหม นะฮะในเรื่องของรอย spot เม็ดองเม็ดอาร์คเรียงกันเป็นตับประกบกัน สาม แผ่น เดิมแท้แน่นอนฮะใครนะครับมารับรถจากเพชรยนต์และไปตรวจเจอว่าพบพบว่าชนหนักจมน้ำกับกอไม้ ตัดต่อตัวถังนะฮะกับสีมาเล่มชำรุดสูญหายมานะฮะเอามาจอดไว้หน้าเพชรยนต์ครับเดี๋ยวแล้วก็มารับเงินคืนได้เลยนะฮะเพราะว่านะครับในสัญญาของเพชรยนต์เขียนไว้ชัดเจนครับว่าเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนถ้าเอาออกไปแล้ว ตรวจพบเจอชนหนักจมน้ำกับกอไม้ตัดต่อตัวถังมานะครับรอยคีบ robot ครับสำหรับตัวนี้มีมาให้อยู่แล้วนะฮะมีมาทุกคันอยู่แล้วเนาะสำหรับตัวคีบ robot ยกเว้นตัวรถใหญ่ๆพวก MU-X Fortuner นะครับตัวคีบ robot จะเป็นจุดที่นะฮะ robot คีบแล้วก็เอาตัวถังรถลงไปชุบกับสีตรงนี้จะเลยไม่โดนสีนะครับ spot เม็ดองเม็ดอาร์ครถไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับการันตีได้นะฮะเพชรยนต์ขายรถไม่มีชนหนักมานะครับแล้วก็ ถ้าไปตรวจพบเจอนะฮะเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับดูด้านบนครับนี่เห็นไหมในเรื่องของหัวน็อตต่างๆ ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับแบบนี้โช้คขึ้นสุดลงสุดแบบนี้นะครับแล้วก็ฝากระโปรงท้ายนะฮะไม่มีบิดเบี้ยวนะฮะด้านล่างนะฮะค่อนข้างจะนะครับมีถาดรองท้ายมาให้ด้วยนะฮะรวมถึงตรงนี้จะมีในเรื่องของชุดป่ายางฉุกเฉินแม่แรงนะฮะชุดอะไหล่มาให้แบบนี้นะครับสวยๆอีกหนึ่งคันอยากจะมานำเสนอนะครับ เหลี่ยมตรงนี้ซีลซิลิโคนต่างๆอยู่ครบเลยนะครับใครมองหาอยู่จัดได้จัดนะฮะผมบอกก่อนนะใครได้คันนี้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนในราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะฮะเลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับรอยคีบ robot อยู่ทั้งสองด้านเลยนะครับผมไม่มีการโป๊สีมาแน่นอน ตรวจพบเจอชนหนักจมน้ำนะฮะรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะฮะมาดูรอย spot เม็ดองเม็ดอาร์ฝั่งนี้นะครับ เรียงกันเป็นตับแบบนี้ประกบกันสามแผ่นแบบนี้จะไม่ให้เดิมได้ยังไงพี่นะครับเดิมแท้โรงงานแน่นอนใครสนใจนะครับคันนี้เป็นตัว Toyota CHR หนึ่งจุดแปด Hybrid ตัว High ท็อปสุดตารางป้ายแดงขายอยู่ประมาณล้านกว่านะแต่เพชรยนต์ขาย ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะฮะใครสนใจทักหาผมได้นะครับผมปานเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปีผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี จาก Toyota โอโมเตนาชิทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมโทรมาหาผมที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์ พี เอ อาร์ เอ็น พี ไอ หนึ่ง เก้า เก้า สอง นะฮะก่อนจากกันไปถ้าเกิดมีคำพูดใดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสามารถคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันได้นะครับเดี๋ยวผมไปปรับแก้ไขให้นะครับใครที่มองหารถจัดได้ก็จัดได้เลยนะครับคลิปนี้ผมพาพี่ดูทุกจุดแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมหน่อยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาด รถเข้าใหม่สวยๆจากผมและเป็นกำลังใจให้ผมในการผลิตคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ